สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองอยากจะเรียนวิชาอะไรหรือสาขาอะไรในระดับมหาวิทยาลัยฟังทางนี้ค่ะ สิ่งที่เราควรจะคำนึงนะคะ ก็คือวิชาที่เราชอบและวิชาที่เราไม่ชอบนะคะ เทรนด์การทำงานในอนาคตนะคะ แล้วเราอยากจะเรียนอยากจะทำงานต่อที่ไหนนะคะ อันนี้ก็มีส่วนด้วยนะคะ ในส่วนสาขาที่เราชอบและไม่ชอบนะคะพี่อี้แนะนำว่าให้เราเขียนวิชาเลยว่าวิชาที่เราชอบคืออะไร วิชาที่เราไม่ชอบคืออะไร แล้วมันจะเห็นได้ชัดขึ้นนะคะว่าเราแบบควรจะไปทางไหนต่อนะคะ แล้วเราก็ควรที่จะแบบเขียนทุกวิชาเลยไม่ว่าจะเป็นพละหรือดนตรีหรืออะไรทุกอย่างเขียนมาให้หมดค่ะ พอเราได้ตารางว่าเราชอบและไม่ชอบวิชาอะไรนะคะ เราก็ถึงจะมาสามารถดูได้ว่าสาขาที่เราควรจะเรียนหรือสามารถเรียนได้เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าการที่เราเลือกสาขาค่ะ มันไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานนั้นโดยตรงนะคะ แต่เราควรจะคิดว่าเราจะได้ skill อะไรที่สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ สายการทำงานสายอาชีพอะค่ะ มันไม่ได้เป็นเส้นตรง เราไม่สามารถรู้ได้ว่า skill ที่เราได้มาเนี่ยเราจะได้ใช้ในเมื่อไหร่ค่ะ อันที่สองนะคะก็คือเทรนด์การทำงานในอนาคตค่ะ โดยเฉพาะการที่เรามี AI มาทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถอ่าน article หรือสามารถอ่านบทความต่างๆ ได้ว่าในอนาคตเนี่ยความจริงแล้วเขาต้องการ skill อะไรค่ะ อยากจะโฟกัสเรื่อง skill มากๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีสิ่งตายตัวที่ว่าฉันเรียนอันนี้มา ฉันก็ต้องทำแบบนี้เท่านั้นค่ะ ข้อที่3นะคะคือว่าเราอยากจะทำงานที่ไหนในอนาคตค่ะ ถ้าน้องๆที่อยากจะทำงานในที่ต่างประเทศนะคะ อยากจะบอกว่าวิชาที่มันเป็นด้านวิทย์คณิตนะคะจะได้มีโอกาสสูงกว่าที่จะได้ทำงานในต่างประเทศค่ะ แต่วิชาอื่นไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้มีแบบโอกาสในการทำงานที่ต่างประเทศเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติไม่ได้เป็นสายวิทย์คณิตนะคะ อาจจะต้องมีประสบการณ์ทำงานก่อน แล้วก็หาประสบการณ์ทำงานก่อนค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มรู้ตัวเร็วว่าเราอยากจะค้นหาตัวตนนะคะ พี่แนะนำว่าเราควรจะเริ่มตั้งแต่แบบม.5 ม.6 ม.4 ม.5 ม.6 เลย ก็คืออาจจะไปดู YouTube ก็คือ A Day in a Life as อะไรสักอย่างคือว่าเขาก็จะมีวิดีโอหลาย ๆ อย่างใน YouTube อะค่ะที่จะแสดงให้เห็นว่าอาชีพสายอาชีพต่างๆอะค่ะเขาทำอะไรในแต่ละวันบ้าง พอพูดถึงสาขานะคะมันจะพูดถึงเรื่องการวางแผนอนาคตค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่อยากจะมีอนาคตที่ค่อนข้างแบบมีรายละเอียดเยอะนะคะ อย่างเช่นแบบเราต้องการที่จะมีแฟนหรือได้อะไรที่มากกว่าการเรียนรู้กลับมานะคะ ก็ควรที่จะดูว่าสัดส่วนของแต่ละวิชาเนี่ยชายหญิงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าหญิงที่อยากได้ชายประเภทหนึ่งนะคะ ก็สามารถเลือกวิศวกรรม หรือว่าวิศวกรรมแบบโยธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นแบบ1ใน2หรือว่า1ในผู้หญิงที่เรียนในสาขานั้นๆนะคะ ก็เก๋ดีนะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้กดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย